สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้นะครับบ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋องครับพี่น้อง ไปเบิ่งวัตถุดิบนำกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ผักบุ้งนะครับเด้อ บ่าววุฒิก็ซื้อมากำหนึ่งครับ อันนี้ก็กำละสิบบาท ได้หลายเติบครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็ปลากระป๋องครับ ยี่ห้อใดก็ได้เด้อครับเด้อ กระป๋องหนึ่งครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นพริกจินดาครับพี่น้อง นะครับ กระเทียมก็ใส่สองกีบครับพี่น้อง นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ นำผักบุ้งนะครับเด้อ ไปตัดหากออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดครับ นี่ครับ ล้างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จนผักเขาสะอาดแล้วครับ นี่ครับ ก่อนจะหั่นบ่าววุฒิก็จะบิดบิดบิดให้ผักบุ้งเขาแตกจักหน่อยครับพี่น้อง ยามมาผัดมันจั่งมีเข้าเนื้อเข้าหนังมันจะได้แซ่บครับพี่น้อง นะครับ หั่นความยาวก็ตามใจชอบเลยนะครับเด้อ นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะตำพริกกระเทียมนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับเด้อ นี่ครับ แหลกประมาณนี้ก็พอแล้วครับ วันนี้เราก็เทปลากระป๋องครับใส่ถ้วยนะครับเด้อ นะครับ เพื่อเราจะแยกนะครับ เอาเนื้อไว้นะครับ เพื่อว่าเราจะตอนผัดเราใส่ทีหลังนะครับเด้อ เดี๋ยวปลาจะเละนะครับ นี่เราก็มาปรุงรสก่อนครับพี่น้อง อันนี้ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ อันนี้ก็ผงนัวครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็น้ำตาลทรายครับ อันนี้ก็ เป็นน้ำปลากระป๋องนะครับ ที่เหลือนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ได้ประมาณนี้ครับก็ไปผัดกันเลยครับ เอากระทะตั้งไฟแล้วครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ถ่ายน้ำมันร้อนจักหน่อยครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปผัดให้หอมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หอมขนาดครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ก็ เอาผักบุ้งด้วยผัดเลยครับพี่น้องครับ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้ผักเราสลดจักหน่อยครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ลงไปสักสองทัพพีครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ปรุงรสอีกครับ ใส่ อ่า ซอสฝาเขียวเด้อครับเด้อ นี่ครับ ก็ใส่ประมาณนี้แหละ น้ำปลานิดนึงครับ บัดนี้ก็จะเร่งไฟขึ้นเลยเด้อครับ ใส่ไฟแรงเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆจนผักเขาสุกไปแล้วครับ นี่ครับ ผักเขาก็สุกแล้วครับพี่น้อง บ่าววุฒิก็จะชิมรสชาติครับ ว่าแซ่บถูกใจหรือยังครับเนาะ รสชาติก็เอาตามใจชอบเลยครับเด้อ กินแบบใดก็ปรุงเอาเลยครับ นี่ก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายเราก็ใส่เนื้อปลากระป๋องที่เราแยกลงไปผัดครับพี่น้อง อันนี้ก็ผัดค่อยๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวปลาเรามันจะเละครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ยั่วๆเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ น่ากินน่ารับประทานบ่ครับ เอาไปเฮ็ดตามมึงเลยเด้อครับเด้อ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง นะครับ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปของบ่าววุฒินะครับเด้อ นะครับ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววุฒินำแหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ